สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรจะพามาเล่นนะครับกับเกมปากกาที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับมีเกมสนุกๆนะครับแล้วก็ฝึกไหวพริบนะครับสำหรับที่เวลาเราเล่นกับเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยู่กับเพื่อนว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับแล้วก็เอามาเล่นกันได้นะครับกติกาเกมนี้ง่ายมากครับก็คือว่าเรานะครับจะต้องเตรียมนะครับปากกาไว้4อันนะครับ4ด้ามนะครับวางไว้เป็นรูปตัว Y อย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาเหรียญนะครับหรือก้อนหินก็ได้ครับมาวางไว้ตรงกลางกติกาง่ายๆครับก็คือว่าให้ขยับ2ครั้งนะครับให้ไอ้ตัวเนี้ยเหรียญนะครับออกจากไอ้วงนี้ให้ได้ด้วยจากนั้นนะครับ กติกาที่2เราก็คือ ไอ้รูปตรงเนี้ยก็ยังต้องเป็นรูปตัว Y อยู่นะครับสำหรับคนที่เขาไม่รู้กติกานะครับเขาก็จะพยายามนะครับจะยกเนี้ยมาทั้งแถบนะครับยกเนี้ยมาทั้งแถบนะครับซึ่งเห็นไหมครับมันจะไม่ได้นะครับ หรือว่ายกเนี้ยมาทั้งแถบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะทำไม่ได้นะครับสองครั้งเขาจะพยายามทำอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมครับมันกลายเป็นรูปตัว H แทนนะครับเขาจะพยายามทำอย่างนี้ครับซึ่งมันจะทำไม่ได้ซึ่งเฉลยของมันนะครับมันมีทริคอยู่ง่ายๆนิดนึงครับก็คือว่าครั้งแรกนะครับเราจะไม่ยกปากกาไปทางด้านนะครับเพราะคนธรรมดาเนี่ยที่เขาไม่รู้กติกาเขาไม่รู้ทริคนะครับเขาจะพยายามยกไปทางด้านแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้กับทริคของมันนะครับมันคือขยับไปครึ่งเดียวครับอันนี้ขยับไปครึ่งเดียวเห็นไหมจากนั้นนะครับเราก็ยกอันนี้กลับมาฝั่งนี้ ทีนี้เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ไอ้เหรียญเนี่ยออกมาจากวงแล้วและสำคัญไอ้ตัวที่ล้อมกรอบตัว Y เนี่ยก็ยังเป็นรูปตัว Y อย่างนี้อยู่นะครับเห็นไหมครับเพราะว่าที่ของมันก็คือเราจะเป็นต้องเลื่อนไอ้นี่ออกมาแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะสำหรับคนที่ไม่รู้กติกาเขาจะพยายามยกทั้งด้ามครับยกทั้งด้ามมาอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้เกิดการไม่ได้นะครับโอเคครับก็เป็นเกมสนุกสนุกเกมนึงนะครับที่เอาไว้ไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับโอเคครับแล้วขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ